คุณหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์ Club Ambassador ของไทยประกันชีวิตนำทีมเพื่อนสมาชิกร่วมผจญภัยตะลุยล่าขุมทรัพย์กับกิจกรรม The Amazing Race ตอนตามล่าหาขุมทรัพย์เมื่อวันที่ 27-28 เมษายนที่ผ่านมาที่พัทยา งานนี้คุณหนุ่มศรรามและลูกค้าตัวยงของคลับไทยประกันชีวิตต่างสนุกสนานและลุ้นกับการตามล่าหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตของเมืองพัทยา ไม่ว่าจะเป็นเมืองจำลอง Art in Paradise มิโมซา นอกจากจะได้ลุ้นขุมทรัพย์แล้ว ลูกค้าไทยประกันชีวิตยังได้เปิดประสบการณ์รอบด้าน ชมชีวิตสัตว์น้ำใต้ทะเลอย่างใกล้ชิด โพสท่าเก๋ๆใน Art in Paradise สัมผัสบรรยากาศตลาดน้ำจำลองและอีกมากมาย งานนี้จึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ตบท้ายด้วย Exclusive Dinner Party ริมหาด อาหารทะเลมื้ออร่อย พร้อมมินิคอนเสิร์ตดนตรีแนวบอสซ่า
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าไม่ได้ทำให้ผมผิดหวังเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในคลับสมาชิกของคลับไทยประกันชีวิตทุกท่านเนี่ยก็ไปกันเองมากครับ สนุกสนานมากจริงๆครับ โอกาสแน่เจอกันแน่นอนครับ
ติดตามความพิเศษและประสบการณ์ที่มากกว่าการประกันชีวิต จากกิจกรรมที่ไทยประกันชีวิตเตรียมไว้พิเศษเพื่อสมาชิกคลับไทยประกันชีวิตได้ที่โทร 1124 มากกว่าการประกันชีวิตไทยประกันชีวิต